นะครับ ครับ ขอบคุณ
ครับฝากด้วยนะครับ พลังประชารัฐนะครับ
love love เลยครับขอบคุณครับ
ฝากตู่ฝากธนพลนะครับ ฝากด้วยนะครับฝากเด็กท่าเรือเป็นสสตัวแทนของคนภาคเรือนะครับ
ขอบคุณครับ
จะมีสสเป็นของตัวเองนะครับ
ขอโอกาสด้วยนะครับ
ไม่ต้องไปพึ่งคนที่อื่นนะครับตู่ มาพี่ฟิล์มมาด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ฝากตู่ด้วยนะครับ
นะครับ
ฟิล์มฝากตู่นะครับ
พี่ฟิล์มฝากน้องตู่ด้วยนะครับพี่ฟิล์มบอกแล้ว
นะครับฝากด้วยนะครับ แหมจะลงไปถ่ายรูปก็อันตราย
เรื่องน้องตู่เดี๋ยวพี่ฟิล์มจะ
ท่าเรือเรานะครับ ฝากด้วยนะครับธนพลนะครับ
ถูกต้องแล้วสุดยอดเลยครับ
นะครับฝากด้วยนะครับ ถึงเวลาแล้วที่คนท่าเรือจะกลับมาพัฒนาท่าเรือเรานะครับ อย่าให้คนอื่นนะครับ ขอโอกาสเด็กเติบโตที่ท่าเรือนะครับ ตู่ธนพลนะครับ มาเป็นสสบ้านเรานะครับ
นะโอ้โหเป็นไงเล่าเนี่ยฮะ FC
สวัสดีครับ ฝากด้วยนะครับ
ระวังนะครับระวัง
ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่คนท่าเรือจะต้องมาเป็นตัวแทนเป็นสสคนอยุธยาเรานะครับ
นะ ครับ ใช่แล้วครับถูกต้องครับ
อย่าให้คนที่อื่นมาเป็นตัวแทนพวกเรานะครับ ต้องให้คนท่าเรือ
ถูกต้องครับถูกต้องเลย
นะครับน้องตู่ธนพลนะครับ มาเป็นตัวแทนของคนท่าเรือเพื่อมาเป็นสส
ใช่แล้ว ครับผม
เป็นปากเป็นเสียง มีตู่แล้วน้ำไม่ท่วม ไม่แล้งไม่จนนะครับ ฝากด้วยนะครับ
ถูกต้องถูกต้องแล้วนะครับ
ขอโอกาสคนท่าเรือมาเป็นตัวแทนสสคนท่าเรือ นะครับ ที่ผ่านมาเราให้คนที่อื่นมาโอ้กำลังใจล้มเปี่ยมครับ
ระวังหนามด้วยระวังหนามนะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ฝากธนพลฝากตู่ด้วยนะครับ ฝากคนรุ่นใหม่
คนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับ
ฝากเด็กท่าเรือนะครับฝากคนท่าเรือเป็นตัวแทนคนท่าเรือนะครับ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับโอกาสจากพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ถึงเวลาแล้วที่คนท่าเรือต้องเป็นสสคนท่าเรือถูกต้องไหมครับ
ใช่แล้วครับใช่แล้ว
นะครับ
ฝากด้วยนะครับน้องตู่นะครับคนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับพร้อมทำงานนะครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับ
ฝากด้วยนะครับ
สวัสดีจ้า
ธนพลฝากตู่ด้วยนะครับ
ยิ้มสวยเชียวนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับ
ฝากธนพลตู่นะครับพรรคพลังประชารัฐเป็นตัวแทนของคนท่าเรือนะครับ
ใช่แล้วครับผม
เกิดและโตที่ท่าเรือขอโอกาสคนท่าเรือเป็นสสตัวแทนพวกเรานะครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีครับ
ตู่ธนพลนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ
สวัสดีครับ
พาผู้สมัครสสพรรคพลังประชารัฐมาสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ต้องครับสวัสดีครับ
ชาวอำเภอท่าเรือนะครับ
ใช่แล้วครับ นะครับคนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงครับจริงๆครับ
ฝากธนพลฝากตู่ด้วยนะครับ คนท่าเรือนะครับ
ฝากด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ข้ามรถมาวันนี้มี
ครับสวัสดีครับ
FC ด้านซ้ายมือด้วยนะฮะโอ้โหขอบคุณมาก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พ่อค้าแม่ค้าขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีครับ ฝากธนพลนะครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ครับฝากด้วย นะครับพลังประชารัฐนะครับ
love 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 เลยครับขอบคุณครับ
ฝากตู่ฝากธนพลนะครับ ฝากด้วยนะครับฝากเด็กท่าเรือเป็นสสตัวแทนของคนภาคเรือนะครับ
ขอบคุณครับ
จะมีสสเป็นของตัวเองนะครับ
ขอโอกาสด้วยนะครับ
ไม่ต้องไปพึ่งคนที่อื่นนะครับตู่ มาพี่ฟิล์มมาด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ฝากตู่ด้วยนะครับ
นะครับ
ฟิล์มฝากตู่นะครับ
พี่ฟิล์มฝากน้องตู่ด้วยนะครับพี่ฟิล์มบอกแล้ว
นะครับฝากด้วยนะครับ แหมจะลงไปถ่ายรูปก็อันตราย
เรื่องน้องตู่เดี๋ยวพี่ฟิล์มจะ
ท่าเรือเรานะครับ ฝากด้วยนะครับธนพลนะครับ
ถูกต้องถูกต้องแล้วสุดยอดเลยครับ
นะครับฝากด้วยนะครับ ถึงเวลาแล้วที่คนท่าเรือจะกลับมาพัฒนาท่าเรือเรานะครับ อย่าให้คนอื่นนะครับ ขอโอกาสเด็กเติบโตที่ท่าเรือนะครับตู่ธนพลนะครับ มาเป็นสสบ้านเรานะครับ
นะโอ้โหเป็นไงเล่าเนี่ยฮะ FC
สวัสดีครับฝากด้วยนะครับ
ระวังนะครับระวัง
นะครับ ดังนั้นเนี่ยนโยบายต่างๆ ไม่ว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรประชารัฐนะครับ การช่วยเหลือดูแลนะครับผู้สูงอายุ นะครับ คนเฒ่าคนแก่ของเรานั้นนะครับ ตลอดชีวิตของท่าน ท่านได้ทำคุณงามความดีให้กับประเทศ ให้กับชาติบ้านเมืองมาอย่างมากมาย เมื่อถึงคราวที่ท่านมีอายุเป็นผู้สูงอายุ เป็นผู้เฒ่าเป็นผู้แก่ของเรานะครับ ลูกหลานนะครับ ก็จะต้องดูแลท่าน ถ้าหากว่าลูกหลาน มีความรู้ความสามารถเข้าถึงระบบการศึกษาได้อย่างดีเลิศนะครับ เขาก็จะสามารถประกอบสัมมาอาชีพนะครับ สร้างรายได้ทำรายได้ได้สูงนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ ผู้สูงอายุของเรานั้นนะครับ ได้อบรมสั่งสอนลูกหลานของเรามาตลอดชีวิตของท่านนะครับทำงานตากเหงื่อได้เสียภาษีให้กับรัฐโดยตลอดทั้งทางตรงและทางอ้อม แต่ว่านะครับ รัฐบาลเองนะครับ ยังไม่ถึงขีดที่สมควรจะดูแลนะครับพรรคพลังประชารัฐโดยท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านคงได้ทราบแล้วนะครับว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรประชารัฐนั้นนะครับ ก็เพียงแต่ว่า เราจะไม่ได้รับการดูแลอย่าง เต็มที่นะครับทำให้เขามีความเดือดร้อนนะครับ ดังนั้นนะครับประชาชนที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางนะครับ ที่เป็นคนยากคนจนนะครับ เดือนละ 700นะครับ เดือนละ 700 ถามว่าแล้วจะทำได้ไหม นะครับ ก็ต้องเรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับว่านะครับ ท่านนี้เรามี3ท่านนะครับ เบอร์1เบอร์เขต1เขต2และเขต3นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยว่าที่ผู้สมัครของเรา ท่านพ่อแม่เลือกเขาเข้าไปอยู่ในสภาและเป็นสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐนะครับ ตอนจัดตั้งรัฐบาลนะครับ ผู้สมัครของเราทุกคนนะครับ ก็จะยกมือสนับสนุนให้ท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นนายกรัฐมนตรี ดังนั้นนะครับ นโยบายทุกอย่าง ที่พรรคพลังประชารัฐโดยหัวหน้าพรรคของเราได้พูดได้บอกกับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ท่านบอกว่าท่านจะทำทันทีนะครับ การดูแลพี่น้องประชาชน กลุ่มเปราะบาง กลุ่มผู้มีรายได้น้อย และผู้สูงอายุนั้นมีความสำคัญนะครับ เพื่อ ที่ผ่านมานั้นนะครับมีโควิดนะครับ ก็ทำให้การทำหากินของพวกเรานั้นลำบากลงไปนะครับ อีกดูแลผู้หญิงของเรานะครับรัฐบาลที่ผ่านมาก็ยังไม่ดูแล สตรีนั้นคนนะครับในขณะที่ผู้ชายนั้นมีเพียง32ล้านกว่าคนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น สตรีคือเพศแม่ของพวกเรานะครับดังนั้นเนี่ยนะครับขณะนี้หลายท่านอาจจะได้ ประชากรได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแต่ว่าขณะนี้นะครับการเกิดของลูกหลานของพวกเรานั้นนะครับก็เกิดเพียง 0.0708% เท่านั้นเองเพราะนั้นลูกหลานของเราที่เกิดในขณะนี้นั้นก็เกิดปีปีหนึ่งก็ประมาณ 500,000 คนเพราะฉะนั้นลูกหลานของเราเกิดน้อยเกินไปนะครับในปริมาณถึง 25% ก็จะ ดูแลสุภาพสตรีซึ่งเป็นเพศแม่ที่มีความสำคัญนะครับต่อชาติบ้านเมืองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าหากท่านตั้งท้องนะครับ4 เดือนขึ้นไปเดือนที่5นะครับเรานะครับมีนโยบายนะครับว่าเดือนที่5นะครับจะช่วยค่าดูแลสุขภาพอนามัยร่างเป็นเงินที่จะดูแลเพศแม่สุภาพสตรีของเรานะครับ 50,000 บาทนะครับและเมื่อเขานะครับได้คลอดลูกออกมาแล้วนะครับยังจะมีการช่วยเลี้ยงลูกช่วยดูแลเรื่องสุขอนามัยของลูกและแม่อีกเดือนละประมาณ 2,000 นะครับไป6 ปีนะครับไป6 ปีอีก 120,000 บาทนะครับ เป็นการช่วยเลี้ยงลูก นะครับให้กับเพศแม่เพื่อ เพศแม่ของเราผู้หญิงของเราเมื่อคลอดลูกแล้วหลายท่านผมทราบว่าก็ยังกลุ้มอกกลุ้มใจว่าเดี๋ยวจะเลี้ยงลูกให้ดีได้อย่างไรจะดูสุขอนามัยของลูกได้อย่างไรสุภาพสตรีบางท่านก็เลย ไม่ค่อยกล้านะครับที่จะมีบุตรนะครับดังนั้นถ้านโยบายนี้ออกมาผมมั่นใจว่าการดูแลผู้หญิงและก็ผู้หญิงก็จะมีขวัญและกำลังใจดีขึ้นในการที่จะช่วยประเทศชาตินะครับในการที่จะดูแลเรื่องการเกิดของพี่น้องประชาชนลูกหลานของเราได้นะครับการเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นนะครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุของเราพ่อบ้านแม่บ้านของเรานั้นนะครับผมเองเป็นสสอยู่เพชรบูรณ์นะครับผมจะได้รับการร้องเรียนมาอย่าง มากมายมหาศาลว่านะครับการรักษาพยาบาลนะครับเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ว่าจะเป็นโรคไตโรคเบาหวานหรือโรคประจำหรือว่าโรคอุบัติใหม่ต่างๆนั้นเวลาเราไปโรงพยาบาลนะครับก็จะต้องออกจากบ้านนะครับตี 5 6 โมงเช้ามีลูกหลานช่วยกันไปด้วยและที่สำคัญที่สุดนะครับก็จะต้องเช่านะครับรถสองแถวรถปิกอัพพาไป ที่โรงพยาบาลกว่าจะต่อคิวกว่าจะรับการรักษาพยาบาลได้นั้นก็ต้องใช้เวลานะครับถึง 11 โมงนะครับจนกระทั่งกลับมา ให้หมอตรวจแล้วกลับบ้านมาถึงบ้านเนี่ยนะครับก็ 4-5 โมงเย็น 3-4 โมงเย็นนะครับอันนี้เป็นความยากลำบากเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในชนบทในต่างจังหวัดนะครับให้มีแพทย์2คน พยาบาล3คนนะครับเพื่อให้อยู่ที่โรงพยาบาลประจำตำบลของเรานะครับเพื่อนะครับต่อไป คนในตำบลของเราเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่ต้องไปที่อำเภอไม่ต้องไปที่จังหวัดเพราะเรามีแพทย์นะครับและมีพยาบาลนะครับมาคอยรักษานะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเราเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ไปที่โรงพยาบาลประจำตำบลของเรา ค่าเดินทางนะครับก็เกือบจะไม่ต้องเสียเลยถึงจะต้องเสียก็ไม่กี่สิบบาทผิดกับการที่เราจะจ้างนะครับรถปิกอัพคันหนึ่งรถสองแถวคันหนึ่งพาเราไปโรงพยาบาลไปกลับนะครับก็หมดไป 2-3 พันบ้างนะครับแล้ว นะครับถ้าหากว่าโรงพยาบาลตำบลของเรามีแพทย์2คนมีพยาบาล3คนคอยดูแลพ่อแม่พี่น้องในตำบลของเรานะครับก็จะทำให้เราลดค่าใช้จ่ายในการเจ็บไข้ได้ป่วยโดยเฉพาะการฟอกไตนะครับการที่จะไป พบหมอทุกอาทิตย์พบหมอทุกๆ2อาทิตย์นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นภาระอันหนักหน่วงนะครับพรรคพลังประชารัฐก็เลยเห็นว่านะครับการที่เราจะรักษาพยาบาลเราในตำบลของเรานั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนลดค่าใช้จ่ายในการเจ็บไข้ได้ป่วยได้นะครับแล้วเรายังมีประโยชน์อีกนะครับว่าขณะนี้นะครับเราจะหาแพทย์หาหมอที่ไหนเพราะว่าประเทศไทยเรามีประมาณ 7,500 ตำบลนะครับถ้าหากว่ารพ.สต.แห่งหนึ่งจะมีแพทย์2คนเราก็จะต้องมีแพทย์ถึง 15,000 คนแล้วแพทย์คนหนึ่งกว่าจะสอบเข้าไปเรียนได้กว่าจะจบออกมาใช้เวลา6ปีนะครับเราจะต้องเริ่มต้นนะครับในการพัฒนาเรื่องการรักษาพยาบาลคนยากคนจนในชนบทในอบต.ต่างๆให้จงได้นะครับของเราอำเภอของเรานะครับมาสอบแข่งขันนะครับเมื่อลูกเราจบมัธยมปลายเราก็จะรับนะครับคนที่ได้คะแนนดีที่สุดนะครับอย่างในจังหวัดเนี่ยคนที่ได้คะแนนดีที่สุดของปีนั้น300คนนะครับมัธยมปลายมาสอบถ้าผู้ใดอยากจะเรียนแพทย์ก็มาสอบในจังหวัดเลยนะครับว่าใน300คนนี้ที่ได้คะแนนสูงสุดในการที่จะเรียนในชั้นปกติในมัธยมปลายนั้นนะครับก็ เอามาสอบถ้าจังหวัดของเราอย่างยกตัวอย่างเช่นจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเราจะต้องผลิตแพทย์นะครับได้ถึง ต้องใช้แพทย์ประจำตำบลถึง500 คนนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อหารเป็น6 ปีนะครับเราแต่ละปีแต่ละปีเราก็อาจจะต้องใช้แพทย์ถึง80 คนนะครับเมื่อ80 คนนั้นนะครับเราก็จะเปิดสมัครสอบนะครับในจังหวัดของเราเองนะครับในจังหวัดของเราเองนั่นก็คือลูกหลานของพวกเราเมื่อเขาจบมาแล้วเปิดสอบให้เขาเรียนแพทย์เมื่อเขาเรียนแพทย์จบมาแล้วเขาก็จะมาทำงานอยู่ในโรงพยาบาลตำบลหรือรพสต.ของเรานะครับเขานะครับและ นโยบายทุกนโยบายของพรรคพลังประชารัฐถ้าพรรคพลังประชารัฐจัดตั้งรัฐบาลและหัวหน้าพรรคของเราเป็นนายกทุกนโยบายนะครับเราก็จะทำเพื่อพี่น้องประชาชนของพวกเรานะครับสิ่งเหล่านี้นะครับวันนี้ผมก็เลยถือโอกาสมากราบเรียนให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้รับทราบนะครับและสโลแกนนโยบายหลักของเราคือก้าวข้ามทุกปัญหานะครับขจัด ทุกปัญหานะครับพัฒนาทุกพื้นที่นะครับคำว่าพัฒนาทุกพื้นที่นั้นนะครับก็มีความหมายในตัวของมันเองอยู่แล้วว่าพัฒนาทั้งคนทั้งพื้นที่นะครับแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนอย่างจริงจังแล้วก็อย่างตั้งใจนะครับเพราะนั้นในวันนี้ผมจึงขอฝากนะครับตัวแทนนะครับของพรรคพลังประชารัฐทั้ง3คนอยู่ในอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ นะครับเลือก ผู้สมัครของพรรคพลังประชารัฐเราก็จะได้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30ดังนั้นนะครับทุกจังหวัดโดยเฉพาะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่เรามีลูกพรรคนะครับ รับอาสามาทำงานช่วยเหลือแม่พี่น้องมาพัฒนาพื้นถิ่นมาพัฒนาพื้นที่ของพวกเรานะครับมาดูแลลูกหลานของเรามาดูแลโรงเรียนมาสร้างงานสร้างอาชีพให้กับพวกเราผมมั่นใจครับว่าคุณภาพชีวิตนะครับและพ่อแม่พี่น้องของเรานะครับก็จะหายจนนะครับก็จะมีงานทำปู่ย่าตายายของพวกเราก็จะได้รับการดูแลจากลูกๆหลานๆของพวกเราเนื่องจากว่าลูกๆหลานๆของเรานั้นนะทำงานมีอาชีพนะครับแล้วก็ทำงานได้สตังค์เยอะๆนะครับก็จะได้ผมจะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับว่าเราจะเลือกนะครับตัวแทนของพรรคพลังประชารัฐที่จะลงมาทำงานให้กับพ่อแม่พี่น้องหรือไม่นะครับทั้ง3ท่านนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเราจะเลือกหรือไม่เลือกครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐท่านสันติพร้ องพันค่ะ ขยับมาทางด้านหน้านิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพหมู่ร่วมกันนะคะ โดยที่เราจะให้ทั้งท่านเลขาธิการพรรคนะคะ ท่านรองหัวหน้าพรรคและก็ว่าที่ผู้สมัครสสพรรคพลังประชารัฐนะคะ ลงไปถ่ายรูปหมู่นะคะ กับพี่ๆน้องๆจังหวัดพระนครตรงนั้นที่ว่างอยู่นะคะ สามารถขยับกันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายภาพหมู่ร่วมกันนะคะ นี่เป็นภาพหมู่ภาพแรกนะคะ เดี๋ยวชัดภาพเสร็จแล้วแจ้งดิฉันนะคะค่ะ ภาพต่อมานะคะ ตอนนี้เรามีนโยบายนะคะร้อยนะคะนโยบายของท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐของเรานั่นเองนะคะป้อม700นะคะ เพิ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็น700 บาทนะคะ ต่อเดือนนะคะ ดีไหมคะ ดีใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะ เลือกพรรคพลังประชารัฐนะคะ เป็นรัฐบาลนะคะ และอีกภาพหนึ่งนะคะ ขอจับมือร่วมกันนะคะ ยกมือนะคะ จับมือร่วมกันนะคะหนึ่งภาพนะคะ ยกมือร่วมกันนะคะ เราจะเป็นสสนะคะ ยกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยนะคะ เลือกพลังประชารัฐ เลือกไหมคะ เลือกลุงป้อมเป็นนายกคนที่ 30ไหมคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะ และเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะ เรียนเชิญได้เลยค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพหมู่ร่วมกันนะคะและเรียนเชิญทางด้านหน้านะคะ วันนี้ใครบอกว่าอยากถ่ายรูปกับท่านรัฐมนตรี อยากถ่ายรูปกับพี่ฟิล์มรัฐมนตรีนะคะในส่วนของค่าใช้จ่ายนะคะ
การเลือกตั้งสส หรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จะมีขึ้นในเร็วๆนี้เป็นการเลือกตั้งขอเสนอคนคุณภาพสำนึกรักถิ่นเกิดอูธนพลบุญเจริญกิจเสนอเป็นปากเสียงเพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาโปรดให้โอกาสอูธนพลบุญเจริญกิจว่าที่ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอำเภอท่าเรือและพระนครศรีอยุธยาเขต 2 โปรดให้โอกาสอูธนพลบุญเจริญกิจคนรุ่นใหม่จริงใจพัฒนาท่าเรือมีความรู้มีวิสัยทัศน์มีประสบการณ์พร้อมอุทิศตนทำงาน
ค่าเดินทางนะคะค่าครองชีพต่างๆนะคะ และสัปดาห์ก่อนเพิ่มแหล่งกักเก็บน้ำด้วยนะคะและอีกนโยบายที่เราเพิ่งจะเปิดตัวไปนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ ถึงวันเลือกตั้งนะคะเข้าคูหา กาพลังประชารัฐนะคะซึ่งวันนี้เราพร้อมแล้วนะคะที่จะเป็นพรรคที่ก้าวข้ามความขัดแย้งขจัดทุกปัญหา พัฒนาทุกพื้นที่นะคะวันนี้ดิฉันนะคะเภสัชนพวรรณหัวใจมั่นนะคะว่าที่ผู้สมัครสสกทมนะคะเขตบางเขนนะคะก็เป็นตัวแทน ของพ่อแม่พี่น้องขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะ แล้วก็ฝากพลังประชารัฐนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของว่าที่ผู้สมัครสสนะคะ ยกจังหวัดนะคะพรรคพลังประชารัฐนะคะสำหรับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ฝากด้วยนะคะในส่วนของนโยบายต่างๆ ของพรรคพลังประชารัฐที่จะมาช่วยดูแลพ่อแม่พี่น้องนะคะ ชาวพระนครศรีอยุธยา